بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลละห์ ขอชุกรต่อ อัลลอฮ์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานเนียมัตให้กับเรา ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ที่เราได้รับนั้นนะครับ ไม่ว่าอากาศที่เราหายใจหรือว่าหูตา อวัยวะทุกส่วนในร่างกายนั้นเป็นเนียมัตจากอัลลอฮ์ทั้งสิ้นเพื่อพระองค์จะทดสอบเราว่า เราจะใช้ส่วนเหล่านี้นะครับเนียมัตเหล่านี้ไปในทางใดนะครับและวันหนึ่งเราจะต้อง เอ่อตายนะครับกลับไปหาอัลลอฮ์ และก็อัลลอฮ์จะทรงสอบถามเราว่าเราได้ใช้เนียมัตเหล่านี้นั้นไปทางใดบ้างนะครับเพื่อที่จะขอบคุณต่อพระองค์หรือว่าเราใช้เพื่อที่จะ ฝ่าฝืนหรือว่าเนรคุณต่อพระองค์นะครับ เพราะนั้นก็สิ่งนี้เป็นสัจธรรมที่เราจะต้องรำลึกอยู่ตลอดเวลานะครับในขณะที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเนี่ยเราจะต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลาและรำลึกว่าเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ นะครับและเรานั้นได้เตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยังที่จะไปพบกับพระองค์นะครับและเรามีความหวังมากมากน้อยเพียงใดที่จะไปพบกับพระองค์นะครับเพราะนั้นขอให้เราใช้ชีวิตอยู่นั้นด้วยความหวังว่าเราจะต้องไปพบกับพระองค์และเราจะหวังและเราจะต้องมีความหวังว่าเราจะพบกับพระองค์ในสภาพที่เรานั้นได้รับความสำเร็จนะครับ เพราะนั้น อัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่พระองค์ทรงโปรดประทานอัลกุรอานให้กับเราและ ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเป็นแบบอย่างให้กับเราทำให้เรานั้นได้รู้นะครับให้เราได้รู้ข้อมูลต่างๆแล้วก็สัจธรรมและก็ความเป็นจริงของโลกดุนยานี้ว่ามี ดำเนินไปอย่างไรนะครับและจะต้องใช้ชีวิตอย่างไร เพราะนั้นก็ ในอัลกุรอานนั้นบอกเราหลายๆอย่างนะครับขอให้เรานั้น ใช้อัลกุรอานนะครับมามาเป็นแสงสว่างให้กับเรานะครับ แล้วก็ เรียนรู้นะครับ แนวทางของท่านนบีเพื่อที่เรานั้นจะได้ยึดมาเอามาปฏิบัติ ทุกวันนี้นะครับ ฟิตนะห์นั้นนะครับสิ่งทดสอบสิ่งยั่วยวนนะครับที่จะทำให้เรานั้นออกจากศาสนาของอัลลอฮ์นั้นมันมีอยู่อย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเอ่อมีความสัมพันธ์กับอัลลอฮ์ให้ลึกซึ้งนะครับมิเช่นนั้นแล้วแน่นอนว่าเราจะต้องตกอยู่ ในความหลงลืมนะครับในความในความกอฟละห์ซึ่งอัลลอฮ์นั้นได้บอกในอัลกุรอานหลายๆอายะห์ครับเกี่ยวกับเรื่องของความกอฟละห์ความหลงลืมนะครับว่าเราหลงลืมว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่จะต้องเอ่อที่จะต้องเคารพภักดีต่อพระองค์และเราหลงลืมว่าเราจะต้องกลับไปหาพระองค์เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานอัลลอฮ์ทรงบอกกับเราเกี่ยวกับเรื่องของความความกอฟละห์เนี่ยนะครับก็คือความหลงลืมเนี่ยมากมายหลายๆหลายๆอายะห์แล้วก็เมื่อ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 พูดถึงความว่ากอฟละห์ความหลงลืมแล้วเนี่ยจะต้องควบคู่ไปกับคำว่าฝ่าฝืนนะครับเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเมื่อมีคำว่ากอฟละห์ในอัลกุรอานในอายะห์ใดแล้วเนี่ยจะควบคู่ไปกับคำว่าฝ่าฝืนส่วนใหญ่ฝ่าฝืนเพราะอะไรอันเนื่องมาจากว่า อันเนื่องมาจากว่าการหลงลืมต่ออัลลอฮ์การหลงลืมที่จะกลับไปหาอัลลอฮ์ด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เรานั้นพยายาม ตระหนักอยู่เสมอว่าเรานั้นวันหนึ่งจะต้องกลับไปหาพระองค์นะครับแล้วก็ สิ่งนี้นะครับที่ที่ที่มีการนะซีฮัตขึ้นมาหลังจากละหมาดหลังจากละหมาดซุบฮีเนี่ยนะครับ มันเป็นการกระทำที่ เป็นส่วนหนึ่งที่มาจากการปฏิบัติตามหลักการของอัลกุรอานแล้วก็อัลลอฮ์บอกในอีกอายะห์หลายๆอายะห์ที่บอกว่าอะไรวะตะอาวานูอะลัลบิรริวัตตักวาสู่เจ้าทั้งหลายจงร่วมมือกันจงช่วยเหลือกันนะครับจงช่วยเหลือกันต่างต่างคนต่างช่วยเหลือกันเพื่ออะไร อัลบิรริวัตตักวาเพื่อให้มีความให้มีคุณธรรมเกิดขึ้นให้มีความดีงามนั้นเกิดขึ้นและให้มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์เกิดขึ้นครับและก็ในขณะเดียวกันก็บอกว่าวะลาตะอาวานูอัลอิสมิวัลอุดวานและอย่าได้ช่วยเหลือกันอย่าได้ร่วมมือกันหรือว่าอย่าได้ช่วยเหลือกันที่จะทำให้อะไรเกิดความอะไร ความบาปนะครับอย่าได้ร่วมมือกันเพื่อที่ทำความบาปขึ้นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ขึ้นแล้วก็ อย่าได้ช่วยเหลือกันเพื่อที่จะทำให้เกิดความอะไรเป็นศัตรูต่อกันอัลอุดวานนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีการนะซีฮัตเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้ที่นะซีฮัตน่ะจะประเสริฐเลอเลิศหรือว่าเป็นมะซูมหรือว่าเป็นผู้ที่ว่ารอดพ้นจากบาปกรรมใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่นะครับแต่การการการที่เรามีการนะซีฮัตกันนั้นน่ะก็เพื่อที่จะให้เตือนตัวเองและเตือนพี่น้องด้วยเช่นเดียวกันว่าหลักการของอัลลอฮ์เป็นเช่นนี้นะครับเราจำเป็นที่ต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งความตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่ทำการนะซีฮัตก็ไม่ได้หมายความว่าดีเลิศประเสริฐศรีไปกว่าผู้ที่ฟังนะครับแต่ว่านี่คือการตักเตือนซึ่งกันและกันที่ผู้พูดนั้นน่ะก็จะต้องมีความมุ่งมั่นมุ่งมุมานะมุ่งมั่นบากบั่นให้มากกว่าผู้ที่ฟังเพื่อที่เราจะได้ไม่ตกไปอยู่ในสภาพของผู้ที่ว่าอะไร ที่อัลลอฮ์บอกว่า อะตะมุรูนันนาสบิลบิรริวะตันซานะอันฟุสกุมสู่เจ้าทั้งหลายเตือนมนุษย์ ทั้งหลายแล้วก็ลืมตัวเองกันนั้นหรือแล้วก็อีกอายะห์หนึ่งในซูเราะห์ซอฟอัลลอฮ์บอกว่ากะบุรมักตันอินดัลลอฮิอันตะกูลูมาลาตะฟะลูนเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจยิ่งณ ในทัศนะของอัลลอฮ์นะครับสำหรับผู้ที่อะไร พูดและไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มานาซีฮัตเนี่ยก็จะต้องมีการตระหนักอยู่เสมอว่าเราตักเตือนผู้อื่นเราก็จะต้องไม่ลืมตัวเองที่จะปฏิบัติตามสิ่งที่เราได้พูดไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่จะต้องตระหนักอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ว่า พูดเน้นเรื่องมารยาทนะครับเน้นมากเลยเรื่องมารยาทซึ่งท่านนบีซึ่งอัลลอฮ์นั้นก็ได้อัลลอฮ์ก็ได้อะไรได้ ได้ชมเชยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า วะอินนะกะละอะลาคุลุกินอาซีมแน่นอนเจ้านั้นน่ะก็คือมุฮัมมัดนั้น อยู่ใน อยู่บนความมารยาทที่ดีงามยิ่งนะครับคุลุกินอาซีมเป็นมารยาทที่ยิ่งใหญ่หมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นน่ะเป็นผู้ที่มีมารยาทเลอเลิศยิ่งใหญ่มากนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตามถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามได้ทั้งหมดแต่ก็เราจะเป็นที่ต้องพยายามที่จะปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีในเรื่องของมารยาทของท่านซึ่งหนึ่งในนั้นสิ่งหนึ่งในมารยาทก็คืออะไรที่เราจำเป็นจะต้องตระหนักแล้วก็พยายามเน้นให้ให้เกิดให้เกิดขึ้นก็คือว่าการมองในแง่ดีนะครับการมองคนในแง่ดีเพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้หรอกสิ่งที่เราได้เห็นสิ่งบกพร่องจากพี่น้องของของเรานั้นน่ะเขาอาจจะมีบรรยากาศหรือมีมีสภาพแวดล้อมที่ ทำให้เขานั้นตกอยู่ในสภาพเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องมองในแง่ดีในในเมื่อเราเห็นว่าพี่น้องของเราบางคนนั้นน่ะอยู่ ทำสิ่งที่เกิดบกพร่องขึ้นในสายตาของเราเราจะต้องมองเขาในในในแง่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเพราะนั้นชัยฏอนเนี่ยมันจะพยายามที่จะกระซิบกระซาบว่า ดูสิคนนั้นน่ะเห็นไหมเขาทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วเราแล้วก็ชัยฏอนเนี่ยมันก็จะอะไรก็จะกระซิบกระซาบว่าให้ให้ไปอะไรให้ไปเมื่อคิดอย่างนั้นแล้วเนี่ยคิดไม่ดีแล้วก็ก็ให้ไปไปสืบสวนไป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 สะกดรอยตามเพื่อที่ว่าจะสืบว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นจริงหรือไม่หรือว่าเป็นอย่างไร เพื่อที่ว่าจะไป เอ่อเอ่อเอ่อเพื่อจะไปสอบสอบสวนหรือว่าไปไปสะกดรอยตามแล้วก็เพื่อที่ว่าจะไปเปิดโปงนะครับเพราะนี่คืออะไร และอัลกุรอานก็บอกในหลาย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 อายะว่าอะไร อินนัซอนนะลายุกนีมินัลฮักกิชัยอาแท้จริงการคิดคาดคะเนนั้นน่ะไม่ได้นำมาซึ่งความความจริงใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น ส่วนใหญ่แล้วที่เราคาดคิดไปนั่นน่ะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นสิ่งที่ล้มเหลวหรือว่าสิ่งที่ผิดที่เราผิดไปจากสิ่งที่เราคาดคิดเพราะฉะนั้น ด้วยเหตุนี้แหละ อิสลาม แล้วก็เป็นมารยาทเป็นศาสนาที่มีมารยาทที่ที่สุดสอนในเรื่องมารยาทสอนให้เรานั้นคิดในแง่ดีมองในแง่ดีนะครับจนกว่าเราจะเห็นด้วยตัวเองว่าเกิดความจริงขึ้นแล้วก็เราก็พยายามที่จะปกปิดนะครับไม่ใช่พยายามเมื่อเราเห็นถึงความบกพร่องแล้วไม่ใช่เราจะเอาไปอะไรไปประจานนะครับแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องปกปิดพี่น้องของเราเพราะมีหะดีษบทหนึ่งที่บอกว่าใครก็ตามที่ปกปิดสิ่งที่ไม่ดีของพี่น้องอัลลอฮ์จะปกปิดสิ่งที่ไม่ดีของเขาในวันกิยามะฮ์นะครับเพราะนั้นก็ อิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ประเสริฐมากและก็ดีเลิศที่สุดเลยนะครับสอนในเรื่องของมารยาท ซึ่งในวันนี้นั้นนะครับผมจะนำหะดีษบทหนึ่งมานะครับที่ รายงานจาก อาบีมาลิกอัลอัชอารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้กล่าวว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อัตตุฮูรชัตรุลอีมาน หมายถึง ซึ่งซึ่งผู้ให้ให้ความหมายนั้นบอกว่าอะไร ความสะอาดนั้นเป็นส่วนเป็นครึ่งหนึ่งของความศรัทธาซึ่งคำว่าศรัทธาในที่นี้เขาหมายถึงการละหมาดนะครับการละหมาดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการละหมาดเนี่ยเราจะไม่สามารถละหมาดได้จนกว่าเราจะมีการทำความสะอาดเพราะฉะนั้นอัตตะฮาเราะห์คือการอาบน้ำละหมาดสถานที่ สะอาดตัวเราสะอาดจากสิ่งที่เป็นเอ่อเอ่อเป็นนะยิสนั้นน่ะ หลายๆอย่างที่เราจะต้องตรวจสอบให้มันมีความสะอาดก่อนที่เราทำการละหมาดเพื่อที่ให้การละหมาดของเรานั้นสมบูรณ์แบบและก็ถูกต้องเพราะนั้น ความสะอาดนั้นจึงเป็นเหมือนกับอะไรครึ่งหนึ่งของความของการละหมาดนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือว่า วัลฮัมดุลิลลาฮิตัมละอุลมีซานและการที่เรากล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์มนต์การสรรเสริญเป็นของอัลลอฮ์นั้นน่ะ คำคำนี้มันจะทำให้ตาชั่งของเรานั้นเต็มเต็มไปด้วยอะไรเต็มไปด้วยผลบุญนะครับวะซุบฮานัลลอฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิตัมละอานิมาบัยนัสสมาวาติวัลอัรฎ์และเช่นเดียวกันคำว่าซุบฮานัลลอฮ์แล้วก็คำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยนะครับซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยนะครับคำนี้ มันเป็นคำที่เป็นคำที่ล้ำลึกที่ ที่มีความผลบุญมากเหมือนกับว่ามันอ่ะเป็นผลบุญที่เต็มไปเต็มไปหมดเลยระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดินเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันเป็นสำนวนที่บ่งบอกว่า ถ้าเรากล่าวว่าซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยผลบุญน่ะมันมากมายมหาศาลนะครับ แล้วก็ต่อไปวัสศอลาตุวัสศอลาตุ วัสศอลาตุนูรุนแล้วก็การละหมาดนั้นอ่ะมันเป็นอะไร ไอ้อันนะฮาตัมนะมินัลมะอาซีนะครับก็คือการละหมาดนั้นอ่ะมันจะหักห้ามเราให้พ้นจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะครับ การละหมาดมันเป็นอะไรเป็นวัสศอลาตุนูรุนการละหมาดมันเป็น เป็นรัศมีเป็นแสงสว่างหมายถึงการละหมาดนั้นล่ะมันจะยับยั้งเราให้พ้นจากการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์นั่นเองนะครับ วัสซอดะกอตุวัสซอดะกอตุ บุรฮาน แล้วก็การการทำทานเนี่ยนะครับซอดะกอฮ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นซอดะกอฮ์ที่เป็นอะไรที่เป็นความดีทั้งหมดหรือว่าการซอดะกอฮ์ที่เราจ่าย กุศลทานในเรื่องของ ทรัพย์สินเนี่ยนะครับที่เราจ่ายไปนอกเหนือจากที่เป็นซะกาตนั่นนะครับซอดะกอฮ์เนี่ย หรือไม่ก็การทำความดีการพูดในสิ่งที่ดีคำพูดที่ดีเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นซอดะกอฮ์หมดบ่งบอกว่าอะไรมันเป็นบุรฮาน เออมันเป็นอะไรวะซอดะกะตุบุรฮานมันเป็นหลักฐานที่ที่หนักแน่นที่บ่งบอกว่าคนที่กระทำซอดะกอฮ์เนี่ยนะครับทำความดีเนี่ยไม่ว่าจะจ่ายเงินหรือว่าจ่ายกุศลทานเนี่ยนะครับในเรื่องความดีใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ มันเป็นบ่งบอกว่าผู้ที่กระทำนั้นน่ะเป็นผู้ที่ศรัทธาในอัลลอฮ์และวันสิ้นโลกครับเขาหวังที่จะได้รับความดีด้วยเหตุนี้แหละความดีที่เขาหวังนั้นน่ะมันจึงผลักดันเขาให้เขาทำความดีนะครับ แล้วก็ วะซับวะซับรุดียะแล้วก็ความความอดทนนั้นน่ะมันเป็นอะไรดียะมันเป็นมันเป็นแสงสว่างที่ ประกอบไปด้วยความร้อนนะครับก็คือว่า ก็คือว่า คนที่คนที่คนที่มีความอดทนเนี่ยนะครับเขาจะต้อง ประกอบไปด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่ว่าแสงสว่างอย่างเดียวแต่ถ้าว่ามีความร้อนด้วยเพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละความอดทนจึง ทำให้เขาเนี่ยอดกั้นไม่ทำความชั่วอดกั้นไม่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์อดกั้นในการที่จะทำความดีในการที่จะลุกขึ้นทำการละหมาดในขณะที่ร่างกายเขานั้นเรียกร้องให้เขานอนอยู่บน ที่นอนที่แล้วก็ห้องที่เย็นสบายแต่ว่าเขามีความอดทนต่อสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่ว่าจะอะไรที่จะ ตอบสนองคำเรียกร้องของอัลเลาะห์ในการมานมาซนะครับเพราะนั้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวัลกุรอานุฮุจญะตุลละกะเอาอะลัยกะและอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นหลักฐานสำหรับท่านถ้าท่านได้อ่านกุรอานนะครับแล้วก็แม้แต่การอ่านกุรอานเพียงอักษรเดียวก็ได้สิบความดีนะครับเพราะนั้นการอ่านกุรอานเอ่อเป็นผลบุญมหาศาลที่เราสามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดายนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอัลกุรอานมันจึงเป็นมันจึงเป็นหลักฐานที่จะช่วยเหลือเราในวันกิยามะฮ์ว่าคนคนนี้อยู่ในโลกดุนยาเขาอ่านอัลกุรอานเขามีความผูกพันกับอัลกุรอานและเขานำสิ่งที่อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานนะมาปฏิบัติพยายามที่จะเอามาปฏิบัติในชีวิตของเขา มันจึงเป็นหลักฐานสำหรับเขาเอาอะไรอีกอะหรือว่าจะเป็นเป็นหลักฐานที่จะฟ้องเขาว่าคนคนนี้ อยู่ในโลกดุนยาน่ะไม่สนใจกุรอานเลยไม่เคยอ่านกุรอานเลยไม่เคยศึกษาอัลกุรอานเลยและไม่เคยคิดที่จะปฏิบัติตามอัลกุรอานเลยนะครับกุรอานจะเป็นอะไรหลักฐานที่จะฟ้องเขาว่าคนคนนี้นะ อยู่ในดุนยาเนี่ยไม่ได้สนใจกุรอานเลยนะครับแล้วก็ฮุจญะตุนแล้วก็เอาอะไรกัน นะครับเอ่อต่อไปก็ กุลลุนนาซีตรงนี้สำคัญมากพี่น้องกุลลุนนาซียักดู มนุษย์ทุกคนเนี่ย ออกไปจากบ้านของเขานะครับยักดูหมายถึงการออกไปในตอนในตอนในตอนเช้าเนี่ยนะครับออกไปเพื่ออะไรฟะบาอิอุนนัฟซะฮูฟะมุอติกุฮาเอามูบิกุฮารอวะฮุมุสลิมุนรายงานโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับซึ่งคนทุกคนเนี่ยออกไปจากบ้านเนี่ยและเขาเนี่ย จะ พยายาม ขวนขวายพยายามบากบั่นดิ้นรนเนี่ยเพื่อให้ได้ริสกีเพื่อให้ได้อะไรต่ออะไรเนี่ย ในขณะนั้นน่ะเขาก็อะไรเขาก็จะ ขายตัวของเขาเองเนี่ยนะครับ ขายตัวเขาเองก็คือการขายนี่หมายถึงว่าดิ้นรนเนี่ยการดิ้นรนเนี่ยเหมือนกับเปรียบเสมือนกับการขายตัวเขาเองเขาเนี่ย ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง หยาดเหงื่อของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเวลาของเขาที่เขามีอยู่เนี่ยเขาทุ่มเทไปเนี่ยเหมือนกับเขาขายมัน ขายเวลาของเขาขายชีวิตของเขาขายอากาศที่เขาหายใจเนี่ยเขาทุ่มเททุกอย่างเนี่ยเพื่ออะไร และเพื่อที่ว่าเขาจะปฏิบัติตามอัลลอฮ์ นะครับเมื่อเขาปฏิบัติตามอัลลอฮ์เนี่ยก็คือเขาขายให้กับอัลลอฮ์นะครับและเมื่อเขาขายให้กับอัลลอฮ์เนี่ยเท่ากับว่าเขาเนี่ยทำให้ตัวเขาเองนั้นรอดพ้นในวันกิยามะฮ์นั่นเองจากไฟนรกนะครับและในขณะเดียวกันคนบางคนเนี่ย ขายชีวิตของเขาเนี่ยออกไปแล้วก็ทุ่มเทเนี่ยแต่ในขณะเดียวกันเขานั้นน่ะขายให้กับชัยฏอนโดยการปฏิบัติตามฮาวานัฟซูปฏิบัติตามชัยฏอนชัยฏอนสั่งอะไรก็ทำทุกอย่างโดยที่ไม่ไม่ฝ่าฝืนกับไม่ฝ่าฝืนกับจิตจิตจิตใจของเขาเลยที่ว่าจิตใจสั่งให้ทำในสิ่งที่เลวร้ายที่ชั่วร้ายที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์เขาก็เชื่อมันเชื่อชัยฏอนเชื่อฮาวานัฟซูเชื่อกิเลสตัณหาจนกระทั่งว่าเท่าเข้ากับว่าเขานั้นน่ะขายชีวิตของเขานั้นให้กับชัยฏอนฟามูฟามูบิกุฮานะครับว่าเอาเอามูบิกุฮาหรือว่าเขานั้นจะ ทำลายตัวเขาเองนะครับทำลายตัวเขาเองก็คือ ถูกชัยฏอนนั้นลากลงไปสู่ไฟนรกนั่นเองเพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นหะดีษที่เตือนใจเราได้อย่างดี มากนะครับพอสมควรเลยว่าทุกคนเนี่ย เราทุกคนเนี่ยแล้วยังมีอันนั้นอีกแต่ว่ามันเวลาไม่พอนะครับก็อัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานเนี่ยนะครับว่าใครทำอะไรน่ะก็เพื่อตัวเขาเองใครที่ซักฟอกก็เพื่อเพื่อตัวเขาเองใครที่ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อตัวเขาเองนะครับเพราะนั้นเมื่อถึงวันกิยามะฮ์มีหะดีษบทหนึ่งว่าเมื่อถึงเวลานี้นะถึงถึงวันกิยามะฮ์แล้วน่ะ ใครใครก็ตามที่เห็นการงานของเขาดีน่ะ ก็จงขอบคุณต่ออัลลอฮ์แต่ใครก็ตามเห็นการงานของเขาเป็นสิ่งที่ความชั่วส่วนใหญ่เลยเนี่ยแหละครับดังนั้นอย่าได้ไปตำหนิใครนอกจากตัวท่านเองนะครับเพราะนั้นเพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องตระหนักอยู่เสมอว่าอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์เตือนเราแล้วทุกอย่างเลยว่าดุนยาเป็นอย่างไรอย่าได้หลงลืมอัลลอฮ์อย่าได้ฝ่าฝืนอย่าได้อยู่ในความหลงลืมกอฟละนะครับเพราะนั้นขอพระองค์ทรงโปรดให้เรานั้นได้มีจิตใจนะครับมีจิตใจที่คิดนะครับมีจิตใจที่คิดเอ่อไม่ใช่สมองคิดอย่างเดียวเพราะว่าถ้าสมองคิดอย่างเดียวน่ะจะกลายเป็นวิชาการเสียส่วนใหญ่นะครับแต่ให้จิตใจเราน่ะคิดเพราะจิตใจคิดแล้วเนี่ยมันจะทำนำไปสู่ฮิดายะห์นำไปสู่การที่จะเอาความรู้นั้นมาปฏิบัติแต่ถ้าหัวสมองคิดอย่างเดียวจิตใจไม่ได้ไม่ได้คุมไม่ได้คุมมันนะไม่ได้ควบคุมมันแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วชัยฏอนมันจะพาไปเพราะว่าจะกลายเป็นว่าเรียนศึกษาหาความรู้เพื่อวิชาการแต่ไม่ได้เชื่อเพื่อที่ว่าจะเป็นร็อบบานีไม่ได้เป็นผู้ที่ว่าเพื่อที่จะเป็นผู้ที่ มีความผูกพันกับอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลานะครับขออัลลอฮ์ทรงโปรดให้เรานั้นเป็นผู้ที่ว่ามีความรู้แล้วก็นำความรู้มาปฏิบัตินะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วก็กลับไปหาอัลลอฮ์ในสภาพที่ว่าเรานั้นได้รับความพึงพอใจจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดนำทางฮิดายะห์ลูกหลานเรานะครับแล้วก็พี่น้องชะบาบพี่น้องวัยรุ่นแล้วก็พี่น้องมุสลิมทั้งหลายให้กลับมาสู่หนทางของอัลลอฮ์นะครับเพื่อที่ว่าเรานั้นจะได้ใช้ชีวิตของเราขายชีวิตของเราเพื่อที่จะไปพบกับอัลลอฮ์ในวันกิยามะฮ์นะครับขอให้เรานั้นได้อยู่ในความในทางนำของพระองค์แล้วก็ได้กลับไปหาพระองค์ในสภาพที่พระองค์ทรงพอใจนะครับอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม